สวดมนต์ประจำวันบูชาพระรัตนตรยัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพักควาพุทธังพักวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพักวาตาธรรมโมธรรมังนัมมาสามีสุปฏติปันโนพักควาโตสาวะกสรังโฆสร้างขังนัมามิ

อิทิปิโสภะคะวาอารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขะโตโลกาวิทูอนุตตรปุริสธรรมาซาลาทิสัตถเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากาโตภะคะวะตาธรรมโม สันทิฏโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิดาโพวิญโยเหตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจีปฏิปันโนพคะวะโตซาวกะสังโคยาทีทางจตาลิปุริสายุคานิอัตถาปุริสอุคลาเอสาพคะวะโตซาวกะสังโคอาอุเนโยปาอุเนโยทาคิเนโยอัญชาลีกลานิโยอนุตตรังบุญญาเขตตังโลกาสาติ สวดบทพาหุงมหากาพุทธชชยมงคลคาถาพาหุงสาหาสมาพินินทสาวุันตังคีเมฆลังอุทิตโคลสเสนมาลังธานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาวาตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกามพิยุชิตาสภรติงโคลัมบนาละวะกมะคมาถาทะยาขังขันติสุทันตาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาภวตุเตชยมังคะลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัทถภูตังทาวะคิจากกมามสนิวะสุทาลุนันตังเมตตมภูเสกะวิชินาชิตวาโมนินโทตันเตชะสาพวะวตเตชัยมังคะลานิ โอกิตาขัดขามติหัตถะสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทถังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขาตามโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถมุทลังอิวาคาพินิยาจินจายาทุกถาวาจนังชนะกายามเชสันเตนโสมาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภวตุเตชยมังคาลานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมะนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาวาตุเตชยมังคลานินันโทบนันธาพุชกงวิภูทางไม่ทิ่งปุเตนะเทลาพุชเกนะถามปยันโตอิทูปเทสาวิชนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวาตุเตชยมังคลานิ ทูขาหาทิฏฐิผู้ชเกนาสุทธาถทางบรามังวิสุทธิชุติมิตรเทปกาทิพานังยานาคาเทนาวิชินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภาวาตุเตชายามังคลานิเอตาปิพุทธชายามังคละอัตถะคาถาโยวาจโน,นทินทิเนสละเตมาตามทีหิตวานาเนกาวิวิธานิจูปัตตวานิโมขังสุขังอธิฆาเมายานโลสปัญโย มหาการุณิกนาถหิตายาสพปานีนางปูเลตวาปาลมีสัพพปโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจจะวะเชนะโหตุเตชยมังขลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวาถโนเอวังตวังวิชโยโหชีชยสุชยมังขเล อปปลาชิตาปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอาภิเสเกสะพระพุทธนังอาฆาปโตปโมทติสุนักตังสุมังคะลังสุปาพาตังสุหุทิตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิฐังพัมมาจาริสุปทาขีนางกายกรรมังวาจากรรมังปทาขีนางปทาขีนางมโนกรรมังปนิขีเตปทาขีนาปทาขีนานิกตะวานะลาพันตาเถปทาขีเน ภาวันตุสาพมังคาลังราคันตุสาพเทวตาสัพพุธานุภาเวนัสตาโสติพาวันตุเตพาวันตุสาพมังคาลังราคันตุสาพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเตพาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวตาสัพสังขานุภาเวนัสตาโสติพาวันตุเตคาถาแผ่เมตตาให้ตนเอง อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหางนิทุโโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหางอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอาหางอภยาปัจโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงสุขีอตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงเทินบปดแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพส,สัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัช,ชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอณีคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอตานางังปริหะลันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภยัยทั้งสิ้นเถิด บทกวดน้ำบุศส่วนกุศลอีทางเมมาตาปิตุนังหนตุสุกิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางเมยาตินังหนตุสุกิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสาเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางเมคูรุปัจชายาจาริยานางหนตุสุกิตาหนตุคูรุปัชชายาจาริยา ขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่ครูประชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูประชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางสัพพะสตานังอีทางสัพพะเทวตานังโหนตุสุกิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสาเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขอีทางสัพพะเปตานังโหนตุสุกิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เปตทั้งหลายขอให้เปตทั้งหลายมีความสุข อีทา,างส,าสัพเวรีนางหนตูสุกิตาหนตูสัเพเวีขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายขอยให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายมีความสุขอีทางสัพเพสัตตานางหนตูสุกิตาหนตูสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขความมุ่งหมายในการสวดคาถาพระหุงมหากาพุทธชัยมงคลคาถามีดังนี้บทที่1สําหรับเอาชนะศัตรูหมู่มากเช่น ในการสู้รบด้วยทานบารมีบทที่สองสำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องเป็นปฏิปักษ์ด้วยขันติบารมีบทที่สาสำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมีบทที่สี่สำหรับเอาชนะโจรเช่นองคุริมาด้วยการกระทำปฏิหารบทที่ห้าสำหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายใส่ความกล่าวโทษคดีความด้วยวิธีอันเป็นด้วยวิธีสงบระงับ ทำการคนหมู่มากบทที่4เอ้บทที่6สําหรับเอาชนะการโต้ตอบด้วยการรู้นิสัยแล้วตัดเทศนาบทที่7สําหรับเอาชนะเล่เหลี่ยมกุศโลบายด้วยวิธีอันเป็นอุปเทแหฤทธิ์บทที่8สําหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธีเทศนายานต่อไปสวดบทพระคถาชินนะบัญชรของสมเด็จพระพุทธ,ธาจยา์โตพรหมรังสีวัลระคังโคสิตาลาม นโมตัสสะภะควะโตระหโตสัมมาสัมพุทธะานโามตัสสะพะควะโตระหโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะควะโตระหโตสัมมาสัมพุทธะปุตตะการโมละเพปุตตังธนการโมละเภทนางอธิกยยายเยกายยะเทวานางปิยาตังสุตวาอิทิปิโสพะควายามะาราชโานททเวสุวรรนโมรนังสุข,ขังอรหังสุขโตนโมพุทธายะสยาสนาคาตาพุทธาเชตวามารังสวาะนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนลาสภา ตันหังกัลลาโธโยพุทธาถาวีสตินายากาัสเพวิติตาไมหังมัตเเกเตมุนิสลาสีเสวติโตไมหังพุโทโตธรมโมทาวิโลจนเนสังโคปิตโตไมหังอุเลสภคขุนากโลอาทิยเมอนุรุโตสารีปุตโตาจะทัาคิเนเอกชนโยปิตภาคัสมิงโมคลานจาวามเกัาคินสมนีไมหังอาสงอนันทาลาหุโลกัสโปจะมหานามโมอุพาสุวามาโสตะเกเกสันเตปิตภาคัสมิงสุรโยวาภังคโลนิสินโนสิริสัมปโนโสพิตโตมุนี้ปุงคโว กูมาลกัสโปเทโลมเหสิจิตาวาทโกโสมัยหังวัฒนนิจังปฏิฐาสิคุณากโลปุลโนคุลิมาโลจาอุบาลีนันทาศิวลีเทลาปัญจายเมชาตานาลาเตติลกามมะเสสาสิติมหาเทลาวิชิตาชินาสาวกาเอเตสิติมาหาเทลาชิตวันโตชิโนรักษาชาวันตาศิละเตเชน่าอังคามังเคสุสันทิตาลาตนางุลโตวาสิทักขินเมตตาสุตตะคังพระตะคังปัจตวาสิวามีอังคุลิมาละกัง ขันธโมลาปริตันจาอาตาณติยาสุตะกังอาตาเสกษตรชนังอาสิเสสะปากาลสันติตาชีนานานาวะลสังยุตตาสตับปะกาลลังกตาวตาปิตาทิสัญชาตาภายรชตุปัทวาอาเซสาวิยังยันตัวนันตาชินเตชะสาวัตโตเมสกิเจนะสตาสัมพุทธาปัญเชลชีนาปัญชลามะชัมฮิวิหาลันตังมหิตเตเลสตาบาลินทุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจว่ามันโตสุกโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรมานุภาวะปาลิโตจาลามีชินาปัญชเชลเตสวดบทคาถาบูชาพระศีวลีพระอรหันตผู้มีลาภมาก นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีวลีจ่ามหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจายาทิมหิอหางวันธามิตังสธาสีวลีจ่ามหาเถโรยักขเทวาพิปูโตโสระโหปัจจายาทิมหิอหางวันธามิตังสธาสีวลีเถระคุณังเอตังโสธีลาพังพระวันตุเม สีวลีจะมหาเถโลเทวตานรรปุชิตโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอหางวันธามิตังสธาสีวลีจะมหาเถโลยัคขเทวาพิปูโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอหางวันธามิตังสธาสีวลีเถระคุณังเอตังโสธีลาพังพระวันตุเมสีวลีจะมหาเถโลเทวตานรรปุชิตโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอาหางวันธามิตังสธา ศีวลีจะมหาเถรโยยขะเทวาพิปูโตโสระโหปัจจายาทิมหิอหังวันธามิตังสธาศีวลีเถระคูนางเอตังโสธิลาพังพระวันตุเมขอให้มีโชคลาบมากล่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาสมความปรารถนาทำอะไรก็สำเร็จทุกประการสาธุสาธุสาธุคา,าถาบูชาพระปัจเจกับพุทธเจ้าของหลวงพ่อปาวนัดบางนมโคจังหวัดอยุธยา นโมตัสสะพะควะโตระหโตสัมมาสัมพุทธะนาโมตัสสะภะควะโตระหโตสัมมาสัมพุทธสะนโมตัสสะพะควาโตระหโตสัมมาสัมพุทธะพุทธมาอาุะโมพุทธายะวิรัตโยวิรากุลในยังวิราหิงสาวิรัตสีวิรัตสาวิราอิิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวะหมวิรัตโยวิรากุลในยังวิราหิงสาวิรัตสีวิรัตสาวิราอิิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวะหม วิลาเทโยวิลาคนเนยังเวลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาเวลาทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวะโหมคาถาบูชาหลวงพ่อกวยชุติดนโุโลวัดโคสิตาลามจังหวัดชัยนาะทนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปัโนโนภะควะโตสาวกสังโฆสังฆังนมามิอิติสุขโตชุตินุโลนะโมพุทธายะนะสีวังพรมมามะอาโอสุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆสังฆังนมามิอิติสุขโตนะโมอิติสุขโตชุตินุโลนะโมพุทธายะนะสีวังพรม,มามะอาโอ สุปฏิปันโนภคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนะมามิอิติสุขโตชุตินุโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหม,มามะอุอย่าอดย่าอยากย่ายาก,ย,าย,ากย่าจนย่าต่ำกว่าคนย่าจนกว่าใครสาธุสาธุคาถาบูชาพ่อปู่ชีวะกะโกมารพัฒแพทยประจำตัวองค์พระพุทธเจ้า นะโมตัสสะพะคะวะโอตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโอตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโอตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมนะโมชีวโกสีระสาอาหางการุนิโกสัพัสตานังโอสถาธิพามมันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมารพัจโจปกาเสสิวันธามิปันฑิตโตสุเมธโสอาโลคาสุมนาโหมิ โอหนะาโมชีวโกศิลสาหังการุนิโกสะพัสสตานังโอสถติพันตังปราภาโสสุริยาจันทังกมรพัชโจปกาเสสีวันธามิปันทิโตสมิัสโสอาโลกาสุมนาหมิโอหนะาโมชีวโกศิลสาหังการุนิโกสะพัสสตานังโอสถติพันตังปราพาโสสุริยาจันทังกมรพัจโจปกาเสสีวันธามิปันธิโตสมิัสโสอาโลกาสุมนาหมิ อมนะโมชีวะกะโกรมรัจบูชายะอมนะโมชีวะกะโกรมรัจโจบูชายะอมนะโมชีวะกะโกรมรัจโจบูชายะสาธุสาธุขอให้แข็งแรงกันทุกทุกคนคาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิม นำโมไต่ซื้อไตปุยคิวเข้าคิวหลังกวงไตเลรงกำกวงสืออิมพอสั่งนำโมไต่ซื้อไตปุยคิวเข้าคิวหลังกวงไตเลรงกำกวงสืออิมพอสั่งนำโมไต่ซื้อไตปุยคิวเข้าคิวหลังกวงไตเลรงกำกวงสืออิมพอสักขอให้มีคนรักขอให้มีคนเมตตาทุกๆคนคาถาบูชาพราะพิคคเน่ โอมสีคเนสายะนามหฮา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 โอมสีคเนสายะนามาฮาโอมสีคเนสายะนามาฮาสาธุสาธุสาธุจบการสวดมนต์ประจำวันขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆกท่านขอให้ทุกๆุท่านเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม ร่ลำรวยเฮงเฮงเฮงสาธุสาธุสาธุ